สวัสดีครับ มาพบกับผมนะครับนิวช่องสายสองสี่หรือที่ปรึกษาการขายนิวครับ วันนี้นะครับผมก็ได้มาอยู่บริเวณด้านหน้าโชว์รูมนะครับหรือที่ทำงานผมเองนะครับ Honda Big Wing บุรีรัมย์นะครับหรือ HondaBigBike นะครับผม ฝ่ายเอ่อ BRY นะครับผมที่บุรีรัมย์นะครับ วันนี้ก็พาทุกท่านนะครับเข้ามาชมนะครับรถที่เพิ่งเปิดตัวไปเมื่อตอนงานมอเตอร์โชว์นี่เองนะครับผมก็จะเป็น รุ่น เจ็ดร้อยห้าสิบนะครับผมส่วนจะเป็นรุ่นไหนเนี่ยเดี๋ยวไปติดตามกันนะครับ นี่แหละครับผมเรามาพบกับ ซี บี เจ็ดห้าศูนย์ นะครับผม ก็คือจะเป็นรุ่นก็คือเป็นรุ่น HORNET นะครับ นะครับ เป็นรุ่น HORNET นะครับเครื่องยนต์ก็เจ็ดร้อยห้าสิบซีซีนะครับรุ่นนี้จะเป็น เครื่องยนต์แบบสองสูบเรียงนะครับผม รุ่นนี้นะครับ กำลังแรงม้าก็อยู่ที่เก้าสิบแรงม้านะครับ จะมีคนถามแน่นอนว่าเอ๊ะทำไม เครื่องยนต์เจ็ดร้อยห้าสิบแต่ว่าแรงม้าเนี่ย ถึงได้น้อยกว่า ซี บี อาร์ หกห้าศูนย์ นะครับแต่แรงต้นแรง torque เนี่ยเยอะกว่ากันเพราะว่าคันนี้เป็นสองสูบคันนั้น นะฮะรุ่นรุ่น ซี บี อาร์ จะเป็นอ่าสี่สูบเรียงนะครับผม ตัวนี้เนี่ยพิเศษก็คือได้กำลังเขาเรียกว่าแรงต้นเนี่ย ตัวแรง torque เนี่ยเยอะพอสมควรนะครับผม รุ่นนี้นะครับราคานะครับเปิดตัวอยู่ที่ สามแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทนะครับราคาอยู่ที่ สามแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทนะครับผม มาเรามาชมความสวยงามของรุ่นนี้อ่าที่ผมเดี๋ยวลืมบอกไปรุ่นนี้จะมีทั้งหมดอ่าสองสีนะครับสีดำกับสีแดงนะครับผม นี่ครับสวยๆหล่อๆเลยครับ ดูไฟหน้าคือ ถ้า ให้ผมพูดนะจะเหมือนกับ กับรุ่นไหนก็จะเหมือนกับ ตัว ซี บี หกห้าศูนย์ เอฟ นะครับคล้ายๆกันนะครับคล้ายๆกันแต่รุ่นนี้เนี่ย ก็คือเบาะจะแยกเป็นสองตอนนะครับผม เนี่ยครับมีช่อง Aerodynamic เนี่ยนะครับด้านท้ายผมว่าท้ายสวยนะครับตัวนี้ คือรถสวยครับไม่รู้จะแพนกล้องไปทางไหนดีจับตรงไหนก่อนนะครับ อ่ะเดี๋ยวเรามาดูด้านข้างนะครับ เห็นไหมฮะ สวยนะครับเป็นรถสไตล์ naked นะครับรุ่นนี้นะครับใส่โครงแดงมาด้วยนะครับผมโครงแดงโช้คหน้า upside down ก็เป็นสีแดงนะครับผม นี่ครับมีกาดหม้อน้ำให้นะครับไม่ต้องเสริมครับรุ่นนี้ นะครับ นี่คือท่อท่อผมว่าสวยนะ ออกแนวแบบดิบๆดีครับ สวย คือมองในกล้องอาจจะไม่เท่าไหร่นะครับแต่ว่าตัวจริงนี่ท่อท่อนี่สวยมากเลยครับผม รุ่นนี้ อันนี้รถเพิ่งลงมานะครับ ยังไม่ทำการติดเครื่องยนต์ใดๆทั้งสิ้นนะครับ อันนี้เอาไว้ให้สำหรับลูกค้าว่ามันเป็นรถใหม่จริงๆนะครับผมคอยให้ลูกค้าได้เข้ามา ดูด้วยตัวเองนะครับผมแล้วก็ถ้าสนใจก็ออกรถเราติดเครื่องให้เลยนะครับรุ่นนี้ เพราะว่ารถใหม่ส่วนใหญ่จะไม่ค่อยได้ติดเครื่องครับเพราะว่ามัน เดี๋ยวคือถ้าถ้าถ้าจอดไปสักพักเนี่ยมันก็ต้องเอาแบตเนี่ยไปกระตุ้นอีกนะครับ เพราะฉะนั้นเรายังไม่ไม่ใส่แบตขนาดกระจกยังไม่ได้ใส่เลยครับมีกระจกนะครับไม่ใช่ไม่มีมีนะครับแต่เรายังไม่ได้ใส่อันนี้ผมจะให้มา ดูแบบให้มัน แนวแบบออกสปอร์ตสปอร์ตนะครับผม เพื่อนๆคนไหนก็ ถ้าสนใจนะครับสามารถมาชมได้นะครับที่ศูนย์ Honda Big Wing บุรีรัมย์นะครับหรือทักไลน์นะครับ ID Line ถ้าเข้ามาสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้นะครับผม รุ่นนี้นะครับจะเป็นรถนำเข้านะครับรถนำเข้าจากประเทศญี่ปุ่นนะครับอันนี้ไม่ได้ประกอบไทยนะครับประกอบจากญี่ปุ่นแน่นอนครับผมรุ่นนี้เพิ่งลงมาใส่กล่องมาเลยครับผม รุ่นนี้นะครับ อ้าวพูดถึงเรื่องกระจกเมื่อกี้ครับ
กระจกกระจกอยู่นี่
มารวดเร็วทันใจ <laughs> รวดเร็วทันใจครับอ่ะเดี๋ยวให้ เซลต่อยนะครับ ทำการใส่กระจก นะครับผมแต่ว่าเครื่องยังไม่ติดหรอกครับเพราะว่าอย่างที่ผมบอกไป เดี๋ยวจะ ต้องได้กระตุ้นแบตกันอีกนะครับ เพราะฉะนั้นยังยังให้เป็นรถใหม่ๆอยู่ ส่วนท่านใดอยากฟังเสียงหรืออะไรเนี่ย เข้ามาที่ศูนย์ได้เลยครับเดี๋ยวเดี๋ยวผมจัดการให้นะครับเดี๋ยวผมจะ หรือว่าเดี๋ยวคลิปหน้านะครับถ้า ได้มีโอกาสยังไงจะสตาร์ทเครื่องให้ฟังนะครับผม อ่าใส่กระจกครับ อันนี้ <laughs> เหมือนมาถ่ายให้ดูการใส่กระจกยังไงไม่รู้ <laughs> รี
รีวิว รีวิวการใส่กระจก HORNET
วิวใส่กระจกเน็ต นี่ครับสายกระจก อ่ะเดี๋ยวให้พี่ต่อยมา พูดคุยสักหน่อยหนึ่งนะพี่ต่อยว่ารุ่นเนี้ยมันจะคล้ายๆกับรุ่น ซี บี หกห้าศูนย์ เอฟ เนาะด้านหน้าจะคล้ายๆ
ใช่ใช่หน้าหน้าจะคล้ายกัน
ตัวบริเวณไฟหน้าเนี่ยหน้ากากคล้ายๆกันแต่ผมบอกว่ามันไม่เหมือนเลยนะถ้าถ้าถ้าจริงๆโดยโดยโดยหลัก
ใช่
ของของรถคันนี้เนี่ย ไม่ว่าจะเป็นโครงรถเครื่อง
ใช่ครับ
อ่าช่วงช่วงช่วงเบาะท้าย มันก็เป็นสองตอนแยกชัดเจนแล้วก็ถังน้ำมันเนาะ
ใช่ ถังน้ำมันมันจะดูสปอร์ตกว่าสปอร์ตกว่าตัว หกห้าศูนย์ เอฟ ครับมันจะโดดเด่นที่โช้คหน้าเนาะอย่างที่พี่นิวเห็น
ครับ
โดดเด่นที่โช้คหน้าแล้วก็ตัวเต็มนะครับจะเป็นสีใกล้เคียงกันจะเป็นสีแดง เป็นคล้ายๆแดงทองอะฮะสีแดงทอง รอเราเอาการ
คือราคาเนี่ยผมว่าไม่ไม่ไม่สูงด้วยนะ
ใช่ราคา
ราคาอยู่ที่ สามแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทถือว่าไม่สูงเลยนะ อือเอ้าเข้ากล้องเอานั่นไม่เกี่ยว
ไม่เกี่ยว <laughs> เดี๋ยวเขาไปตัดออก
สวยครับสวยครับนี่ก็ตัดทั้งหมด สามสีมีสีขาวสีดำสีแดงนะครับผม การขับขี่ของรถสไตล์นี้นะครับ Naked นะครับขับสบายอยู่แล้วครับผม ไม่ต้องห่วงครับนั่งหลังตรงแน่นอนนะครับ สวยงามครับยังไงก็ฝากเพื่อนๆนะครับคนไหนสนใจก็สามารถทักสอบถามทางไลน์กันเข้ามาได้นะครับ โปรโมชั่นนะครับหรือว่าเงื่อนไขรายละเอียดยังไงก็ทัก ID Line กันเข้ามาได้เลยนะครับผม ส่วนวันนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับเดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ